กับพี่บุ๋มปนัดดา
ข่าวหนึ่ง
อ๋อพี่บุ๋ม
ส่ง SMS ไปจีบนี้ยังไง
อืม
ไม่ผมจะเล่าให้ฟัง
เออ
อ่ะ
ผมส่ง SMS ไปผมอยากได้โมไซค์ ฮายาบุสะที่พี่บุ๋มขี่
เออ
ผมก็ขอเบอร์จากพี่มาแล้วแรกโทรไปก่อนว่าเฮ้ยผมอยากได้โมไซค์อ่ะ ไปซื้อรถไง <laughs> ให้ได้ลดราคาได้ไหมอะไรอย่างนี้เสร็จก็เลยส่ง SMS ไปว่าเฮ้ยพี่บุ๋มอยากได้ช่วยคุยให้หน่อยนะครับแล้วเขาก็ให้เบอร์พี่ที่ติดต่อมาก็ได้ลดราคาแต่ก็ไม่ได้ซื้อครับ
อืม อืม
ใช่
เลยเป็นเรื่องขึ้นมาซะงั้น
เลยเป็นเรื่องฮะใช่
แต่ไม่ได้แบบส่งหวานเวอร์อะไร
ไม่มีที่บอกขอบคุณครับพี่บุ๋มครับผมอยากได้โมไซค์อะไรอย่างเงี้ยอยากได้ฮายาบุสะครับมีส่วนลดไหมครับอะไรอย่างงี้
เออ
อืม
แต่ส่วนตัวสนิทกับพี่บุ๋ม
รู้จัก
ก็ ไม่ได้สนิทมากฮะแต่รู้ว่าพี่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ก็เลยอยากรู้ไงว่าเขาได้รถหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ครับผมก็ไปเจอที่งานหลายงานอะไรอย่างงี้ครับผม
อืม
กลัวแฟนเขาเข้าใจผิดไหมคะ เออเขามีแฟนเป็น
อ๋อแฟนชื่อติ๊งโน้ตเหรอ
ใช่
<laughs> ไม่ครับผมไม่ซีเรียสครับ
ถูก อืม
ใช่ฮะเฉยๆ
มีข่าวแล้วถูกถามแบบนี้เดี๋ยวจะมีโทรเคลียร์กับพี่บุ๋มไหมครับโทรบอกพี่บุ๋มกันไหม
ไม่เคลียร์ฮะผมมันไม่มีอะไรอ่ะถามไปขอส่วนลดเขาเป็นข่าวอีก
อ่า อืม
<laughs> ตลกดีฮะ
ยืนยันว่าไม่ได้ส่ง message จีบเลยแน่นอน
ไม่มีฮะส่งไปขอส่วนลดฮะ <laughs> ครับผม
แต่ตกลงไม่ได้ซื้อด้วย
ไม่ได้ซื้อด้วยเพราะมันแพงฮะแล้วก็
อืม
ไม่ให้ขี่พ่อแม่ไม่ขี่ด้วย
อ๋อทำไมคะเป็นห่วง
ก็เป็นห่วงฮะเพราะว่ามันอันตรายนะฮะรถมันแรงเดี๋ยวความเดี๋ยวทำงานไม่ได้เดี๋ยวจะอดได้ดูละครกันนะครับ
อืม
แต่
ฮะ
อืม
ตัวส่วนตัวฟ้าก็อยากได้มอเตอร์ไซค์
ก็จริงขี่ฮะแต่ว่าขายทิ้งไป แล้วก็ จะแอบซื้อไง
ค่ะ
<laughs> ไม่ได้ซื้อเขารู้ครับผม